ตีออกครับ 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 อืม ลุ้นลุ้นครับลุ้นครับ อืม อืม เอาได้การครับโอ้ย อ่าพาบาเลยบานี่ เขาเคยแต่แนะนำกันเนื้อรอบสองเนื้อรอบบ่ายมื้อนี้มาลองมึงเนื้อรอบแรงครับ รอบแรงรอบค่ำนะครับมืดตึ๊บแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้เสือฮ้องไห้ครับ สุดคักสุดแน่เลยมันกูตั้งเทื่อเลยเอ้ย นี่ครับเลือกเอาแตะมองมีบักพร้าวมาเลยเด้อครับนี่ครับแก่นๆเลยหัวบักพร้าวเจ้าบักพร้าวมาเลยครับนี่ เป็นก้อน บานลูกเต๋าใหญ่ครับ อันนี้สะโพกบวกดากแก่นๆเลยครับ แก่นๆเลย อันนี้มีมีน่องลายขาหน้านะครับแล้วก็ไข่หาหลำครับผม เป็นเนื้อนอกนะครับเนาะงามแห้งอีหลีมันแสกว่ามันโอ้ว่ามันว่ากิ่วปะนี่ครับเนี่ยเบิ่งเพื่อนๆนี่ อันนี้คันเทียหน้าครับโอ้งามครับเบิ่งสีสันเลยครับ ดอกจอกครับ สามสิบกีบครับ ตับครับมานี่ สดสดเด้งเด้งใสๆเลยครับตอนบักใหญ่เลยดูนะตับยอนก็มีแม่ครับ ใสปิ้ง ที่เด็ดที่เด็ด เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยหลายเทื่อแล้วมื้อนี้เดี๋ยวสิมาในเมนูข้าวผัด มันเนื้อครับผมข้าวผัดมันเนื้ออันดับแรกแห้งมาเดี๋ยวเรามาผ่าเอา มันเสือนี่ครับซะก่อนเอาไปผัดเนาะ เห็นมันมันงามซะดอกว่าก็เลยสิอยากสิได้ มาผัดข้าวผัดมันเนื้อว่าสิเฮ็ดกินหลายเทื่อแล้วครับ บ่ได้เฮ็ดเลย อันนี้ลูกค้าซ่าแน่แล้วแต่ว่าก็มีจองเข้ามาใหม่อีกเพียบอยู่ครับ เนื้ออยู่นี่คือสิเบิดพอดีเพิ่นพุ่นละ ชุดใหญ่ ฟึบ เอ้อ ไม่ใกล้ตากล้องไม่ใกล้ นี่ครับท่านผู้ชม มามาลุ้นพร้อมกันมะพร้าวสิหนาบ่หนาครับตีออกครับ ตีออกครับ ตีออกครับ มาลุ้นลุ้นครับลุ้นครับ อืม อืม เอาได้การครับโอ้ย อ่าพาบาเลยบานี่ หนาครับกูด่ะโอ้ยางงามเลย คักอีหลีคักอีหลี สุดยอดสุดยอด เบิ่งสันเนี่ย อันฟังท่านนี่ฟังบักพร้าวชัดๆเจนเลยนะครับเด้อพี่ อันนี้เป็นมันนี่ ฟังเสือครับ นี่ฟังที่เราเสียไปย่าง แล้วฟังที่เราเสียเลาะบักพร้าวอยู่ฝั่งนี้ครับเฮ็ดบักพร้าวเสือเบือนหรือว่าซอยจุบักพร้าวนะครับเนาะอันนี้มีเจ้าของเบิดแล้วล่ะครับบักพร้าว บักพร้าวนี่มีเจ้าของเบิดแล้วจักสิพอบ่พอเบิดแล้วครับ เดี๋ยวเราสิปาดเอาทางนี้มาเฮ็ดข้าวผัดมันเนื้อนะครับเนาะซ้ำเพิ่นบ่ทันมา พอได้ถ่ายคลิปสู่พี่น้องท่านผู้ชมเบิ่ง นี่เลย เอาจักหน่อย เอาจักหน่อย อันนี้มันมีเจ้าของแล้วครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อมาพาสู่เบิ่งซื่อๆนี่ครับโหนกนอกครับผม ตอนนี้ก็มีเจ้าของแล้วครับ เดี๋ยวเราสิปาดเอาทางนี้ ปื๊ดมันงามสุไลครับเว้ยไปไล่ได้ก็งามบาดนี้ สุดคักอีหลี เอาต้องน้องเหนียว นี่เด้ เพิ่นจองเป็นเมนูอัน งัวดาดไว้ครับงัวดาดไว้นี่เลยครับ ไข่ก็มีเจ้าของแล้วครับไอ้เป็นเมนูขายดีอีกอย่างหนึ่งประจำร้านนี่ครับเด้อมื้อหนึ่งลงสามเที่ยเบิดทั้งสามเที่ยครับคือ เฮาลอกเฮาปอกนะแล้วเฮาไปลวกเนี่ยก็จะเอากินกับจ้ำแจ่วเป็นจ้ำจุไข่หำงัวครับผมเท็กเจอร์เนี่ยไข่นมแต่ว่ามันหยำง่ายกว่า อ่ะเอาสะโพกนำจักหน่อย เมนูนี่มันฮิตอยู่ใน โซเชียลนะครับเด้อแล้วพอดี เอฟ ซี แฟนคลับบ่าวบอยเพิ่นแท็กมาหาเพิ่นบอกว่าเฮ็ดคือเพิ่นลองเบิ่งแหน่ครับว่าซั่นว่าอันนี้ก็เลยสิจัดให้ครับ ข้าวผัดมันเนื้อนะครับ ของเพิ่นสิเป็นไอ้เนื้อทอดหนึ่งนาทีครับที่มันกำลังเป็นกระแสอยู่นะครับเนาะอันดับแรกเรามาทอดเนื้อเราก่อนครับ การสิทอดเนื้อเอาสิทอดใส่น้ำมันธรรมดาก็กะไรอยู่อันนี้เป็น มันเสือของมื้อเช้านี้เด้อครับ มันมันหลายอะไรก็บ่ได้เอาเบิดแน่ก็เลยเอาออกมาปาดออกบางส่วนครับ นี่เลย นี่เป็นมันส่วนเกินนะครับเนาะเราบ่ได้ย่างใส่มันทั้งเบิดของมันเนาะ นี่ จะกินเนื้อจะกินเสือต้องเอามันเสือมันเนื้อนี่แหละมาลุยเลยครับโอ้ยเหลืองๆเลย เจียวน้ำมันซะก่อนครับ เอามันเนื้อมาไปแต่ทอดเนื้อครับผม ใส่เวลาเนี่ยหน่อยครับจังหวะนี้เราก็ น้ำเครื่องดื่มเย็นๆ จิบถ่า ชื่นใจ นี่ครับได้การแล้วครับท่านผู้ชม เอาออกไปก่อนนะจ๊ะ ตรงดำเลยน้ำมันข่อย ตอนนี้เราเอาเนื้อมาทอดนะครับเด้อเนื้อทอดหนึ่งนาทีคือเพิ่นว่า เปิดบังแรกแหกมันโดยนอกครับ วากิวบ้านนอกเขา อืม จับเวลาเลยครับหนึ่งนาที มาครับครบหนึ่งนาทีแล้ว ปีนครับ ปีนมาทางนี้นะครับโอ้เหลืองทองอลามเว้ย อ่าฝั่งนี้อีกหนึ่งนาทีนะครับ อ่าโอเคครับหนึ่งนาทีแล้วเอาขึ้นเลยครับโอ้เหลืองขึ้นกันครับ เต็มเต็ม ต่อไปตามด้วย สะโพกบวกดากครับ จวดครับ เอา หนึ่งนาทีคือกันครับ เอาครับหนึ่งนาทีแล้วครับ ปีนครับผม นี่โอ้ผิวก็สิกินเกรียมแน่จักหน้อยเนาะ ได้การได้การครับ โอเคครับด้านนี้ก็หนึ่งนาทีแล้วครับ นี่เบิ่งสีเบิ่งสันครับคือกันทั้งสองเปียงเลย อันนี้บ่แม่นหมอกลงนะครับควันมาลืดทืดเท่าเลยครับโอ้ยคักอีหลี เจียวมันเนื้อนี่ อันนี้เราจะฝ่าหั่นมันนะครับ อันนี้เราทิ้งไว้ให้มันเซตตัวก่อนให้มันไอ้คลายความร้อนแล้วก่อนครับคันเราหั่นจังไว้น้ำข้างในมันสิออกเบิดมันสิเซาชุ่มเซาฉ่ำ เดี๋ยวเรามาหั่นเสือเรากันครับ เสือนี่บ่ได้เอาไปเจียวน้ำมันน้ำหมูเด้เพราะว่าเสือสิเอาใส่มันเสือนี่ในการผัดข้าวครับ หั่นตอนน้อยๆจักหน่อยมันจั่งออกไวออกดี เหลี่ยมผาบๆเลยครับ มันไหม มันงามแฮง ไป บัดทีนี้ ลงกระทะเลยครับ เจียวเอาน้ำมันออกครับ เพื่อเราสิได้น้ำมันมาผัดข้าวเนาะ ข้าวผัดมันเนื้อ ลองซิมเบิ่งก่อนครับคันมันแซ่บเดี๋ยวสิเฮ็ดขาย คันมันบ่แซ่บก็ปล่อยผ่านไปซะก่อนครับ นี่ครับจังหวะนี้น้ำมันกำลังเริ่มออกแล้วครับเดี๋ยวสิให้ตัว มันเสือนี่ เกรียมๆแหน่จักหน่อยนะครับเด้อ รีดน้ำมันมันออกให้มันได้ ประมาณหนึ่งก่อนครับ กะว่าผัดข้าวบ่ติดกระทะแล้วไป อ้าวผู้ใดเบิ่งน้ำมันออกอย่างหลายเลยครับ อ่าซอยตอนน้อยๆนี่ออกดีด้วยน้ำมัน ได้การเลยเด้อครับเด้อนี่เด้อเดี๋ยวเขาเข้ามาลงเลยครับ บึ้ม ข้าวผัดมันเนื้อ โอ้หอมบักคักเลยครับ เอาปรุงรสแหน่จักหน่อยเด้อครับ แต่ว่านี่ออกจากเตาแล้วกันมันสิไหม้จาก ใส่ผงปรุงรสครับ เนี่ยบ่แซ่บมันสิไปใส่ใส่ผงชูรสครับ ใส่ น้ำตาลครับ ใส่ซอสปรุงรสครับ ใส่พริกไทยป่นครับ เยอะๆเลย อันนี้เป็น บีแซบบีนัวบีงัวแท้ๆครับผมซอยถี่ดีดองครับ เป็นดีแท้ๆนะครับ ดองน้ำปลา อ่าพี่น้องท่านผู้ชมผู้ใดสนใจอยากไปได้ไว้รับประทานไว้ปรุงอาหารก็สามารถทักสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้นะครับผ่านเพจอ้ายบอยเดอร์ครับหรือว่าเพจร้านนะครับเด้อเพจซอยถี่คาเฟ่ครับผม อันนี้บ่ได้ใส่ดอกมาโฆษณาขายซื่อ <laughs> สั่งได้ครับอ้าวนี่เครื่องปรุงเขาได้พอแล้ว ผัดกันต่อครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่นเลยสิว่าข้าวผัดคือใส่ดีติบ่ได้ใส่ครับมาโฆษณาขายครับ อันนี้ไฟแห้งเลยนะครับเด้อ จวดเลยท่วมๆเลย มันแคบเลย โอเคเสร็จสับเรียบร้อย โรยหอมจักหน่อย เรียบร้อยครับข้าวผัดมันเนื้อที่เหลือเราไปเคี่ยเนื้อเขาครับ มาครับเนื้อเราพักมาแล้ว จน เย็นแน่แล้วล่ะครับมาหั่นลองเบิ่งสิเป็นจั่งใด อันนี้ลายมันมาจั่งซี้นะครับเวลาเราหั่นเราต้องหั่นลายนี้ ชึบ แน่ ฉ่ำๆครับ เบิ่งครับนั่น โอ้ ได้การของเพิ่นแต่ละสูตรนี่นี่ครับข้างในยังฉ่ำอยู่ครับ ยังชมพูชมพูอยู่เนาะ คักแท้ ตอนนี้ไงยำขาดบ่นอกเห็นว่ามันมีมันมันก็ลอยหยาบแน่เด้ นะโอ้สวยครับ เบิ่งครับ อันนี้เป็นสะโพกโบกดากครับเด้อ แปลงได้ไล่เพิ่นได้สุไล่คือว่าอันติ ชึบ นี่เป็นวงๆเลยครับดวงดวงเลย อาจจะนวลสว่างปานดวงอีเกืองเลยครับพุทธะ ได้การครับ นี่ครับเหิมเหิมครับเหิมเหิม ข้างนอกหอมกริวข้างในชุ่มฉ่ำโอ้มันคักปานนี้ละเว้ย แก้วแก้วแก้วอันนี้นอกไงครับอันนี้หั่นเออ หั่นหนาๆเอาไปเอาไปทอดนะครับเนาะ เพื่อว่าสิได้เป็นวงใหญ่กว่าหมู่นั่นเห็นบ่ครับเป็นวงใหญ่อีหลี ในการเลย ข้างในยังแดงกำอยู่เลยครับ คักเลยบัดรุ่นต้องเอาตอนรุ่นนี้นี่จั่งสิพอดี มา ตักข้าวครับอันนี้ตักข้าวเลยครับ ข้าวเราก็ยังร้อนๆอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวตักใส่จานครับ มาเลยครับมาเลย นี่เลยครับ อุ้ย อายตวดตวด หอมห่วยห่วย แม่นทางนี้ก็สิขออนุญาตซิมซะก่อนนะครับคันแซ่บก็สิเฮ็ดขายบ่แซ่บก็ปล่อยผ่านเด้อครับเด้อ เอาเรียงเลย ยังดึงๆอยู่ครับยังนุ่มมืออยู่ครับเนี่ยยังจับขึ้นยังอ่อนอ่อยซอยอยู่ครับเนี่ย ข้าวผัดมันเนื้อ เนื้อย่างเนื้อทอดหนึ่งนาทีปะทะกันเลยครับวากิวบ้านนอกเฮานี่มันฉ่ำๆเลย เต็มจาน คันเอาไปผัดใส่กันเลยก็สิเข้ากันดีครับแต่ว่าย่านมันสุกกว่านี้ไหม <laughs> มันสิเข้าเครื่องดีอยู่คันไปผัดใส่กันแต่ว่าย่านย่านเนื้อมันสุกไปหลายกว่านี้นะครับก็เลยเอามาแปะแปะจั่งซี้เลย ประดับ โอ้โห มันมีหม่องฟิวเลยครับท่านผู้ชม อื้อหือ
เข้าหน้าเนื้อเลย
แม่นกลายเป็นข้าวหน้าเนื้อไปเลย ปะโถมาคักแท้บาดนี้ สวดมูลู่ ที่เด็ดเลยครับ เอา การกินเฮาก็กินคู่กับน้ำจิ้มอันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับเนาะน้ำจิ้มแจ่วครับใส่บักขามเปียกนี่แหละครับ ขามเปียกพริกป่นข้าวคั่ว น้ำปลาน้ำเปลือนี่ครับหาดเลยครับมาท่านผู้ชมเบิ่งใกล้ๆครับอย่างว่านี่ โจ๊ก ปลาโถ หอมขึ้นมาทันทีเลย ราดไปเลยครับ โจ๊กไปเลย ชึบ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  เสร็จเรียบร้อยครับสุดแท้แต่สิเอิ้นครับผมเอิ้นว่าข้าวหน้าเนื้อก็ได้เอิ้นว่าเนื้อทอดหนึ่งนาทีก็ได้หรือสิเอิ้นว่าอิหยังก็ล่ะที่เราตั้งชื่อคลิปอันข้าวผัดมันเนื้อก็ได้ครับผมเอาเดี๋ยวอีสวยซุเบิ่งหนึ่งคำโตโต หยาบบ่หยาบแซ่บบ่แซ่บคันแซ่บขายแท้คันบ่แซ่บปล่อยผ่านครับ อยู่ดีและมีแฮง อืม เนื้อยังนุ่ม ส่วนเป็นน่องเลยหอมครับ หอมมัน มันเนื้อนะ เขานี่ล้วนๆ ฉ่ำมันเนื้อ หอมทุกคนนัว โอ้ได้การเด้อ อืม มาครับ เนื้อสะโพกบวกด่างหน่อย ที่ขึ้นซื้อหรือทราบว่ามันแกนไหนลองมันก็ ไอตัวตัว บนลงเป่าเลย อืม หลายเด็กเจอแห้ง กัดเข้าบาดแรกมันสิเป็น ออกแนวด้านๆแข็งๆกรอบๆก่อนนะครับนะ พอยำถือข้างในมันเนี่ยโอ้ นุ่ม ยำง่าย แต่มันสุกไปหลายกว่านี้มันก็สิหยาบนะครับนะเนื้อในหลายส่วนที่เราเห็นเนี่ย เขาด้วยความที่ผัดใส่กับมันเนื้อได้หลายเนี่ยโอ้ นุ่ม หอม เด็ด เมนูนี้ผ่าน เตรียม บรรจุลงเมนูร้านครับผม เจอกันที่ซอยสี่คาเฟ่ครับผม บ้านหนองสองห้อง ตำบลโพนงาม อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับผม สำรองจองโต๊ะ หรือว่าจองเมนูได้ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม สาม สี่ เจ็ด สี่ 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 บ่ได้ขายดีจนอังจนได้มาจองคิวยังหรอกครับ แต่ว่าเฮ็ดซ่า อาจสิบ่ถือใจบ่ทันใจผู้มันเปล่านะ เพราะว่าเมนูแต่ละอย่างเฮาบ่ได้หั่นบ่ได้สับบ่ได้ซอยเตรียมไว้เด้ผักหอมยังบ่ซอยเลยตะไคร้ก็บ่ซอยเนื้อก็บ่ซอย มีคนมาสั่งก็จังซอย เพื่อความสดเพื่อความใหม่เพื่อความแซ่บ ถึงมือลูกค้าทุกท่านทุกคนครับผม เรียนเชิญนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามด้วยนะ กิ้ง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 สวัสดีครับ